ต่อมาครับบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ขอพูดหน่อยเมื่อวานนี้คือ happy มากนะครับพักบอลแล้วก็ข้อมูลนะครับนิวเอทลิตก็เอาเฉิงเอาแพนด้ากลับมาบ้าน <laughs> ไอ้เอ้ยแพนด้าเฉิงตูเมืองแพนด้า คือสถานการณ์เอาสถานการณ์ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับสถานการณ์ตอนนี้บุรีรัมย์เองเนี่ยก็ต้องพูดว่ายังไม่เข้ารอบนะครับยังไม่เข้ารอบโอกาสตกรอบมีไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยสรุปว่าน้อยเพราะว่าวันนี้นะผล จริงๆถ้าเซี่ยงไฮ้พอร์ตชนะกังวอนเนี่ยอันนี้คือการันตีติด1ใน8แน่ๆถ้าเซี่ยงไฮ้พอร์ตชนะกังวอนวันนี้นะ แต่ว่ากังวอนศึกเสมอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ต 0-0 แล้วเมลเบิร์นซิตี้เนี่ย ชนะอุนซาน 2-1 ก็ทำให้ไอ้นี่1 2 3 4เนี่ยน่าจะเข้าแน่ๆนะครับ1 2 3 4น่าจะเข้าคืออย่างนี้ครับผมจะบอกว่าผมไม่สามารถการันตีได้ว่าบุรีรัมย์จะเข้ารอบเลยว่าแต่โอกาสเข้ารอบเนี่ย 99% เอาง่ายๆคือเล่นเกมสุดท้ายกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยมีแต้มเดียวในบ้านเนี่ยเข้ารอบเลยนะครับแต่ถ้าแพ้เนี่ยต้องมาดูประตูได้เสียถ้าแพ้เนี่ยต้องมาดูประตูได้เสียนะครับ แล้วถ้าไออุนซานไอกังวอนไอยะโฮไอ FC โซแม่งศึกชนะทุกนัดทุกทีมชนะหมดอันนี้คือพูดไว้ก่อนทุกทีมศึกชนะหมดนะครับ อันนี้มีโอกาสตกรอบนะแต่ต้องบอกว่าน้อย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 นะครับนัดหน้ามันตัดกันเองมันน้อยแล้วกันโอกาสมันน้อยนะครับเอาเป็นว่า 99% แล้วกันไม่อยากหน้าแหกก็เอา 99% แล้วกันนะครับคืออันเนี้ยบุรีรัมย์เองเนี่ยเพจบุรีรัมย์เนี่ยเขาก็บอกว่าเปิดโอกาสเข้ารอบ16ทีมคือยังไม่ได้ตก ยังไม่ได้ตกแต่ว่ายังไม่ได้เข้าแต่ว่าโอกาสสูงนะครับเสมอเนี่ย <coughs> เข้ารอบแน่ๆมีแต้มเดียวเข้ารอบเลยแพ้อาจจะต้องมาลุ้นอีกเฮือกแต่ก็ผมการันตีว่าไม่น่าตกหรอกไม่น่าตกคือถ้าตกก็ฟ้าถล่มดินทลายครับผมตกรอบเนี้ยนะครับ เท่ากับว่าถ้าตกรอบถ้าเสมอเนี่ยจะมี12ถ้าชนะจะมี14 14เนี่ยลุ้นไปถึงอันดับ4ได้ซึ่งปีที่แล้วจบอันดับ4ไม่เหรอใช่ไหมบอกเลยว่าลุ้นเจอทีมที่แบบใกล้เคียงกันบ้านใกล้เรือนเคียงอีกทีก็คือยะโฮ เจออีกแล้วเหรอ ไม่เบื่อแล้ววะ เสมอเข้ารอบแล้วนะครับนัดสุดท้ายแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็เข้ารอบไปแล้วก่อนนัดสุดท้ายเพราะว่านัดสุดท้ายไปเจอกวางจูมั้งครับแล้วเสมอ 2-2 ผมพากเองแหละวันนั้นอะ คือเข้ารอบไปแล้วปล่อยเลยเกมสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ทีนี้เรามาพูดถึงเกมเมื่อวานนี้กันบ้างนิดนึงแล้วกันนิดนึงคือบุรีรัมย์เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะเลือกอันนี้ที่ต้องบอกก่อน ก็เลือกการเล่นเกมรับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเลือกการเล่นเกมรับเป็นหลักแล้วก็โชคดีที่ โรเบิร์ตที่ประคบประหงมกันมาไม่ใช้ในลีกเกมแบงคอกไม่ได้เล่นนะครับไม่ใช้เลยเพราะว่าเขาเก็บมาใช้เกมนี้เลยนะครับใช้งานตัวที่จะเจอกับเฉิงตูได้ค่อนข้างที่จะดีอันนี้ต้องบอกก่อนแนะนำต้องพูดนิดนึงเพราะว่า อันนี้พูดกันตามตรงว่าเกมนี้มันมีความหมายกับบุรีรัมย์มากในการเข้ารอบนะครับเกมนี้มันสำคัญกว่าเกมกับเซี่ยงไฮ้ถ้าสมมุติว่าหลุดมาเสมอหรือว่าหลุดมาแพ้เกมกับเซี่ยงไฮ้อาจจะเหนื่อยอาจจะต้องเร่งหน่อยเพราะฉะนั้นเขาจัดตัวไทยลงแค่คนเดียวครับคือเกมรุกสุพนัทเหมือนตานะครับ ลงเล่นแค่ เกมรุกคนเดียวนะครับเป็นคนไทยที่เหลือคือเกมรับเนี่ยเป็นต่างชาติหมดนะครับเมื่อวานนี้เฉิงตูใช้สูตรเดียวกับบอลไทยเลย <coughs> คือ3ตัวบนบราซิล ซินวาโรโมโรแล้วก็ฟิลิเป้นะครับเอดูอาโดซินวาฟิลิเป้ซินวาแล้วก็โรโมโรเป็น3ตัวบนที่เล่นสูตรเดียวกับไทยเลยแล้วก็มีไอตัวเบอร์7ที่เป็น ผู้เล่นทีมชาติจีนนะครับก็สูตรคล้ายๆเรานั่นแหละ ทีเนี้ยถ้าเล่นสูตรเนี้ยบุรีรัมย์รับมือง่ายครับเพราะว่าเป็นสูตรเดียวกับที่เล่นในไทยลีกเพียงแค่พวกเนี้ยเป็นบราซิลที่แม่งเหนือกว่าบราซิลในบ้านเรานิดนึงเป็นบราซิลที่เขาเรียกว่าไม่ใช่เซินเจิ้นเป็นบราซิลที่เป็นเอาไม่ใช่เซินเจิ้นครับเป็นเฉิงตูอะไรครับเป็นบราซิลที่มาตรฐานสูงเคยผ่านลีกยุโรปมาแล้วมันก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง top class มากกว่านะครับมันก็อันตรายมากกว่าบุรีรัมย์ใช้วิธีการถอยลงมาเพื่อให้เฉิงตูได้เปิดเกมเต็มที่แล้วก็โต้กลับเราจะเห็นว่าบุรีรัมย์ลูกที่โต้กลับในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นลูกแทบจะหลุดเดี่ยวหรือว่าลากมาจากครึ่งสนามอยู่ตลอดแล้วก็มีจังหวะที่เก็บตกจากฟรีคิกหรือจากอะไรก็ตามในหลายๆครั้งนะครับเตะมุมอะไรเงี้ยนะครับซึ่งน่าจะเป็นลูกที่ซ้อมมาแล้วนะครับก็คือเล่นเกมรับลึกๆไม่มีพื้นที่ half space เวลาโต้มีโรเบิร์ตมีปีเตอร์ที่คอยออกบอลเร็วให้แบงค์ให้ใช้ความเร็ววิสโซลี่ลงมาเชื่อมนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาทำมานะครับแล้วก็เกือบได้ประตู ในช่วงที่แบงค์หลุดเดี่ยวไปยิงด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เฉิงตูทำได้ดีก็คือ ตัวผู้เล่นเนี่ยมีความฟิตนะครับผู้เล่นไทยถ้าเทียบกันเนี่ยผู้เล่นไทยกับผู้เล่นจีนอ่ะผมว่าผู้เล่นไทยเนี่ยเป็นรองแค่เรื่องความแข็งแกร่งเอาตรงเราผมเมื่อวานผมดูอะนักเตะจีนตัวเล็กเยอะมากตัวเล็กน้อยมากไม่ค่อยมีคนตัวเล็กนะครับมีแต่คนตัวใหญ่ๆหนาๆอันนี้บ้านเราไม่ต้องเอาเป็นโมเดลนะผมจะบอกว่าไม่ต้องแบบเป็นร่างก๊อปญี่ปุ่นหรือเกาหลีหรอกมันดูไกลตัวไปหน่อยจีนเนี่ยฝีตีนเนี่ยใกล้เคียงกันผู้เล่นจีนบางทีก็ไม่ได้เก่งกว่าเราเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่พวกเขา ดูดีกว่าคือเรื่อง physical ร่างกายเพราะว่านักเตะจีนแม่งบดกับญี่ปุ่นเกาหลีได้แต่ก็จะเป็นรองเรื่องฝีตีนนั่นแหละนะครับเราเอาตัวอย่างจากจีนก็พอคือให้มันมีร่างกายแบบนั้นมีกล้ามเยอะๆมีความสูงแบบ170 100 100ไม่ใช่170 180อ่ะนักบอลไทยแม่ง175นี่ถือว่าสูงละ175 180นี่ถือว่าสูงละแต่ของเขาแม่งคือต่ำคือสุดคือ108ประมาณ180อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เราแม่งจำเป็นจะต้องมีจริงๆเฉิงตูแม่งก็ไม่ได้ดู คุณภาพผู้เล่นดีมากอะสำหรับตัวจีนอะแต่ร่างกายแม่งดีเมื่อวานนี้ผมก็ยังคุยกับเจวออยู่เลยว่าโอ้โหถ้าแม่งเอา <coughs> สัสลักหรือเอาธีรทรลงอะไอโจนไอดูอาโดซินวาเผาแน่ๆเพราะว่าแม่งเร็วเหลือเกินแล้วบ้านเราไม่ค่อยเจอ speed บอลแบบนี้บราซิลบ้านเราแม่งคือวนๆล็อกวนๆวนๆล็อกวนๆล็อกนะครับก็บอกเลยว่าเราเองอ่ะใช้คุณสมบัติใช้ประโยชน์จากผู้เล่นต่างชาติได้ดีแล้วกันนะครับเอาผมเอารูปลุงขึ้นอีกนะลุงยิ้มอยู่ <laughs> ลุงกับป้ายิ้มอยู่นะ แต่อันนี้น่าจะเป็นกรรมการที่4ป่ะ <laughs> คือสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องเติมอ่ะก็คือเรื่องความแข็งแกร่งนะครับ อันนี้ผมว่าบุรีรัมย์ในชนะด้วยแท็กติกนะบุรีรัมย์เล่นใน ACL เมื่อวานผมพูดอยู่ว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกที่สุดละ ในบอลถ้วยเอเชียของบุรีรัมย์เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมพากมาตั้งแต่วันแพ้เมลเบิร์นวันแพ้เมลเบิร์นคือเกมที่2นะเกมแรกอ๋อผมพากเนี่ยยาโฮเลยวันชนะยาโฮนะครับ 1-0 ที่แบงค์ยิง วันแพ้เมลเบิร์น FC โซผมไม่ได้พากผมไม่รู้จำไม่ได้ว่าใครพากนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เหมาบุรีรัมย์หมดเลยก็คือ อุนซานใช่ไหมอุนซาน ยะโฮเมลเบิร์น FC โซ อีกทีมหนึ่งอะไรวะเดี๋ยวเร็วนึกก่อน <laughs> แต่มันไม่มีทีมญี่ปุ่นอะแล้วก็เจอจีน2เกมหลังอะ กังวอนใช่ไหมกังวอนเสมอไปชนะกังวอนนี่ใช่ป่ะเสมออุนซานชนะกังวอน กังวอนกูพากป่าวะเดี๋ยวก่อนนะกูต้องนึกก่อนเพราะว่า กูจำไม่ได้แต่น่าจะเป็นกูนี่แหละภาค <coughs> เกมแรกกับยะโฮเกมแรกกับยะโฮกูภาคเกม2กับเมลเบิร์นกูก็ภาคเกม3กับ FC โซกูไม่ได้ภาคเกม4กับกังวอนใช่ไหมเสมอ 2-2 อันนี้น่าจะภาคแล้วก็เกมกับอุนซาน กูก็ภาคแต่กังวอนน่าจะไม่ได้ภาคแล้วอุนซานภาคนะครับเท่ากับว่า4เกมละแล้วก็มีเฉิงตูเมื่อวานนี้นะครับที่ภาคนะครับก็5เกมแล้วเอาง่ายๆตีซะ5เกมแล้วกันจาก8เนี่ยบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คืออย่างนี้ครับบุรีรัมย์เล่นเกมรับเป็นหลักอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้สถานการณ์ของเฉิงตูมันบีบให้ต้องบุกด้วยเพราะว่าถ้าเฉิงตูแพ้หรือเสมอโอกาสมันตกรอบมันมีสูงมันตกรอบแน่ๆแหละเพราะว่าเฉิงตูแม่งเสมอ3นัดติด3นัดแรกแม่งเสือกหัว นึกออกป่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เล่นเกมรับมาแต่ว่าเกมรับของบุรีรัมย์ในเกมกับเฉิงตูเมื่อวานดันโต้แล้วดีผมก็เลยรู้สึกแม่งมันชิบหายบอลแม่งมันสัตว์ปีเตอร์โรเบิร์ตคาซิชแม่งคือ3ตัวที่เล่นในเกมนี้ได้ดีเอาแค่เกมนี้นะเล่นในเกมนี้ได้ดีแต่ว่าคาซิชอาจจะหายไปหน่อยแต่คาซิชก็ยังดูอันตรายอยู่ปีเตอร์โรเบิร์ตอาจจะดูลงล็อกหน่อยนะครับอาจจะดูลงล็อกกว่าหน่อยนะก็เอาตรงๆก็คือต้องบอกว่าบุรีรัมย์เองก็เตรียมทีมมาดีแล้วก็สมควรที่จะเข้ารอบนะครับไม่น่าจะมีเหตุการณ์เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับอีกคนหนึ่งที่เห็นแล้ว 100% แล้วรู้สึกดีก็คือสุพนัทนะครับแบงค์เนี่ยผมว่าเล่นลีกจีนสบายสำหรับเคสของแบงค์นะ แต่ก็อย่างที่บอกครับเป้าของเขาอะเป้าของลุงเนวินหรือเป้าของคน จะซื้อหรือจะอะไรอ่ะแบงค์ไม่ได้อยู่ใน scope ที่ลีกจีนจะซื้อจริงๆอะลีกจีนไม่ต้องไปลงทุนกับบราซิลเยอะๆหรอกเฮียเอาสุพนัทเหมือนตาไปเล่นแม่งก็ดูเก่งกว่าตัวพวกมึงละ <laughs> จริงนะ 1-1 แม่งสับเลยอ่ะ 1-1 แม่งเอาเลยอ่ะญี่ปุ่นอาจจะดูแบบไม่รู้จะคลุมเครือว่ะได้เล่นหรือเปล่าไม่ได้เล่นหรือเปล่าหรืออะไรไงลีกจีนเนี่ยแม่งน่าเล่นจริงๆสโมสรไทยนะแนะนำอย่างหนึ่งแม่งควรไปทำพันธมิตรกับลีกจีนเว้ยคืออย่างน้อยอันดับแรกเลยอะลีกจีนได้ physical ฝีตีนไม่ได้จริงแต่ physical ได้แล้วก็เงินได้เงินแม่งได้เยอะกว่าไทยแน่ๆนึกออกไหมสองก็คือแม่งไม่ไกลจากบ้านเราอาหารการกินค่าครองชีพแม่งไม่ไกลจากบ้านเราผมไม่รู้ทำไมสโมสรในไทยถึงไม่ค่อยอาจจะมองว่าลีกญี่ปุ่นยกระดับมากกว่าพัฒนามากกว่ามั้งอะไรเงี้ยแต่ผมอันนี้ผมคิดเองนะแล้วถ้ามันแบบว่าโอ้ยค่าสัมประสิทธิ์ลีกเราแซงลีกจีนไปแล้วเนี่ยมึงดูคนดูเฉิงตูเมื่อวานเนี่ย มึงดูสนามมึงดูบรรยากาศ เฉิงตูนี่ทีมอันดับ3 Chinese Super League นะถ้าเทียบกันกับบ้านเราอันดับ3คือท่าเรือนะ ถูกป่ะคือผมว่าเราน่าไปทำ MOU กับพวกนี้แล้วก็ส่งนักเตะไปคืออันนี้เว้ยบุรีรัมย์อ่ะอันนี้ผมไม่ได้อวยเนาะแต่พูดกันในภาพของการเล่น elite เล่น elite เนี่ยมันได้เห็น ภาพกว้างๆของระดับเอเชียมันได้เห็นภาพที่เขาแบบโหญี่ปุ่นแม่งเกาหลีแม่งใช้แต่ตัวในประเทศทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นภาพกว้างๆจีนเองก็ 50-50 ตัวในประเทศกับตัวนอกประเทศตัวบราซิลตัวอะไรก็ 50-50 เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราอ่ะจะไปสู้ญี่ปุ่นนักเตะไทยแม่งไปแล้วแม่งไม่ได้ลงแล้วมันเซ็งมันสู้แล้วมันเซ็ง ลองไปแบบลีกที่แบบพอสู้ได้หมายถึงว่าเราไปทำ MOU กับเขาเราอยากเขาอยากเดี๋ยวนี้เขาเปิดประเทศถูกป่ะจีนเขาเปิดประเทศฟรีวีซ่าให้คนไทยเพื่อไปทำโน่นทำนี่ไปเที่ยวไปอะไรผมว่าการไปเซ็นกับเป็นพันธมิตรกับอ่ะ3ทีมบนเซี่ยงไฮ้พอร์ตเซี่ยงไฮ้เซินหัวเฉิงตูก็เป็นเมืองที่คนไทยรู้จักอยู่แล้วแล้วก็เอานักบอลเราไปฝากนักบอลไปฝาก เอาแค่ระบบมาเอาแค่เขาเรียกว่า physical ของเขามา เอาระบบเอา physical เข้ามาแล้วก็มาปรับให้เข้ากับเราผมว่าเราเลียนแบบจีนง่ายกว่าเลียนแบบญี่ปุ่นผมคิดเองนะ ผมคิดเองนะครับผมอาจจะไม่ได้เซียนมากแต่ผมว่ารู้สึกว่าเราไปในลีกที่เอาตรงๆอ่ะเฉิงตูก็เหนือกว่าบุรีรัมย์หน่อยเดียว เหนือกว่าบุรีรัมย์หน่อยเดียวแต่ถ้าสมมุติว่าเอาตัว local วัดกันน่ะ ผมว่าเฉิงตูก็ยังดูเหนือกว่านะ ถ้าเอาตัว local แบบมา แข่งด้วยกันน่ะไม่มีตัวนอกแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะมันตามโควต้า ถูกไหมครับตามสิทธิ์ใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบงก์อ่ะไปเล่นลีกจีนเผื่ออาจจะยิงกระจายก็ได้มันก็จะเปิดตลาดหรือคนอื่นๆก็ตามครับไปเล่นลีกจีน ลองดูก็ได้ไม่นะผมว่าไม่น่าเสียหายแต่ว่าเพียงแค่เราอ่ะแม่งไม่มีพันธมิตรกับลีกจีนเราจะมองภาพเจลีกเป็นภาพกว้างซึ่งเจลีกมันก็ยิ่งห่างเราไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ เจลีก vision ใหม่ไอ vision 100 ปี บุ๊กไอไม่ใช่บุ๊ก เช็คก็ไม่มีชื่อนะครับใช่ป่ะฟองก็ยังไม่ได้เล่นเลยก็นั่นแหละครับผมว่าแบบนี้ดีการที่บุรีรัมย์เล่น4หลัง4โหดกว่าเดิมนะผมเห็นด้วยนะแต่ต้องดูคู่ด้วยว่ะ ต้องดูคู่ที่จับด้วยโกกับกู๊ด เคอร์ติสกู๊ดโกมายองซอกเป็นคู่ที่ผมว่ามีคนนึงบู๊คนนึงบุ๋นผมว่าค่อนข้างโอเคไอโกเนี่ยแม่งมีความเร็วเว้ยส่วนเคอร์ติสกู๊ดแม่งมีความแข็งแรงแม่งเบียดยากเคอร์ติสกู๊ดนี่คือโอ้โหแม่ง แข็งปักโคตรแข็งคือเห็นแล้วเห็นทรงแล้วแบบโอ้โหแม่งก็ไม่แปลกนะที่เป็นตำนานเมลเบิร์นน่ะคือแข็งโป๊กนะครับแต่ว่าเอาจริงปีหน้าน่าจะได้เห็นในลีกนี่ยิ่งแข็งกว่าเดิมโอ้โหคือเป็นเซนเตอร์ที่ไม่ได้ดูทื่ออ่ะแต่ว่าชนแล้วไม่กระเด็น ส่วนโกมายองซอกเนี่ยโอปป้าโกเนี่ยได้ความเร็วได้จังหวะเข้าบอลสำหรับโอปป้าโกนะครับผมชอบโอปป้าโกอย่างหนึ่งก็คือโอปป้าเนี่ยค่อนข้างที่ จะ มีความฉลาดในการเข้าบอลอย่างลูกแรกที่เบียดกับเวงตันซินวาจังหวะที่เวงตันแม่งกระชากหนีมาแล้วที่หลุดมาโอปป้าก็บีบให้มันไปเล่นเท้าไม่ถนัดอยู่อย่างนั้นน่ะ จนยิงแล้วหลุดกรอบไปเองผมว่าโอปป้าเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยดีกว่าคิมินยอกตอนที่แล้วอ่ะ แต่ก็นั่นแหละครับตามวัยตามอายุนะครับหลังจากนี้อาจจะต้องเปลี่ยนแต่หาตัวเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับเพราะว่าโอปป้าโกนี่ไอ้เหี้ยผมว่าอยู่ได้อยู่ยังอยู่ได้อยู่ดูแบบยังดูเหนืออยู่ยังดูเหนืออยู่สำหรับโกมยองซอกนะครับส่วนรูเบนมันชานะครับเอ้ยเอดูอาโดมันชา บอกเลยว่าไอ้นี่ก็ต้องรอปรับนิดนึงเพราะเล่นแบ็กซ้าย โดนจับไปเล่นแบ็กซ้ายอาจจะไม่ถนัดนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับบุรีรัมย์ยินดีด้วยนะครับโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูง เจอจีนตอนนี้เรายังตึงมืออยู่เลยจะไปดูถูกเขาไม่ได้ลองไปเล่นแบบที่ว่าก็น่าสนใจคือเราหมายถึงว่าอย่างนี้ครับลีกบ้านเราอ่ะผมพูดแบบภาพรวมเนาะลีกบ้านเราไม่เป็นลีกที่เติบโตช้าเหมือนประเทศอะมึงโตเดียว เป็นลีกที่เติบโตช้า ทีมน้องใหม่ มักจะจมอยู่กับ การเวียนว่ายตายเกิด ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น พลังการตราดขอนแก่นยู นครปฐม มีอะไรอีกอะ ประมาณนี้แล้วกัน สี่ทีมเนี้ย วนเวียนกับการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่ามันใช้เงินเขาเรียกว่าเงินพลังของนักการเมืองเนาะไม่ได้ใช้เงินในการเติบโตของสโมสรหรือว่าธุรกิจต่างๆนะครับคือสโมสรเขาไม่ได้มีเขามาจากนักการเมืองที่มาทำทีมอ่ะเขาไม่ได้มาจากธุรกิจที่ตัวเองมีแบบเยอะๆหลายร้อยล้านหรือว่าหลายพันล้านแล้วมาทำบอลอะไรอย่างนั้นนะครับ มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดครับพอมันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยหมายความว่าขึ้นขึ้นลงลงทรงทรงสุดๆปีนี้ดีปีนั้นปีเย่ปีหน้าแย่ปีนี้ดีปีหน้าตกชั้นตกชั้นเสร็จเลื่อนกลับมาอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับทรงอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันโตช้าครับเพราะว่าคู่แข่งมันไม่เข้มข้นมันไม่เจ้มจน เราลองนึกภาพว่านครปฐมในปีไทยลีกจะไปชนะบุรีรัมย์ได้เหรอครับจะยันเสมอได้เหรอครับมันยากไง กลับกันเนี่ย ลีกที่เข้มข้นหน่อยลีกที่มาตรฐานสนามซ้อมดีๆ ลีกที่มาตรฐานศูนย์ฝึกโอเค ลีกที่มาตรฐาน การแข่งขันแฟนบอลดีๆหน่อยในไทยในเอเชียก็มีอยู่ไม่กี่ที่เราชนะพวกเขาเราแซงอันดับค่าสัมประสิทธิ์เราแซงลีกจีนเพราะว่าสโมสรของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นนะครับอันนี้ต้องยอมรับแต่ถ้ามาดูกันในภาพรวมจริงๆสโมสรเราแม่งมีอยู่ประมาณ top tier แค่8ทีม ที่แม่ง พัฒนา ใกล้ๆหรือว่าพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมกว่าแต่ก่อนเลยที่เหลือคือกระเลียวกระลาดไปวันๆผมบอกเลย พอเรามองกันในภาพนี้เนี่ยผมว่าเราไปเล่นลีกจีนมันก็ไม่แย่ครับเพราะว่าอย่างน้อย facility ต่างๆมันเอื้ออำนวยในการเติบโตมากกว่าเอื้ออำนวยในการพัฒนาฝีเท้าได้มากกว่าบ้านเราลงเล่นไม่ลงเล่นแม่งไม่พัฒนาเลยครับลงเล่นกับไม่ลงเล่นแม่งไม่มีค่าไม่แทบจะไม่ต่างกันด้วยซ้ำบางคนลงเล่นถี่ๆได้ลงเล่นบ่อยๆโอกาสยิ่งเยอะแม่งยิ่งแอคยิ่งหายไป บางคนแม่งไม่ได้ลงเล่นเลยนานๆมาลงเล่นทีแม่งฟอร์มเสึกบางคนบางครั้งก็เท่ากับตัวที่ลงเล่นประจำแต่ก็เบียดไม่ได้สักทีแม่งก็ท้อแท้กันไป เพราะฉะนั้นมันก็ ลองดูครับผมว่ามันก็ไม่เสียหายนะกับการที่จะแบบเราจะลองเปิดโลกใหม่ๆของเราเปิด vision ใหม่ๆของเราในการที่จะดูฟุตบอล อันนี้ผมฝากถึงสโมสรด้วยละกันนะครับผม